โอเคเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้วครับวันนี้ครับตามคำขอนะ จะมาทำ quest ลูกแก้วนะครับ ตั้งแต่เวล 47 จนถึงเวล 97 นะ ถามว่าทำไม 47 จนถึง 97 เพราะว่า skill 107 skill 117 127 นะครับ127 147 157 167เนี่ยคือมันทำง่ายมากเดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงนะแต่มันทำง่ายมากเลยครับเป็น quest ที่ทำง่ายมันไม่ซับซ้อนเหมือน 47 หรือ 97 นะโอเค ไปเริ่มจาก 47 ก่อนครับ ถ้าใครเลเวล 47 หรือ 48 แล้วนะครับ ก็สามารถนะครับมาทำ quest นะครับ ลูกแก้วลูกที่ 5 นะครับ ลูกแก้วลูกที่ 5 ได้ที่ครูฟิสิกส์ของแต่ละโรงเรียนนะครับ ก็จะเขียนอยู่เห็นไหมครับ apply for experiment นะครับ การทดสอบลูกแก้วลูกที่ 5 นะครับ รับมานะครับ รับมา ฆ่าบาบา 15 ตัวนะครับ ฆ่าบาบา 15 ตัว โอเค ลุยครับ จะทำได้ไหมเนาะไม่มีคนช่วยครับ จะไหวไหมเนาะไม่มั่นใจเหมือนกันครับ
ก็วันนี้มีร้านค้าดีๆมาแนะนำนะครับ เป็นร้านค้าที่ขึ้นตรงกับช่อง TPGM Channel ของผมนั่นเองนะครับ คุณพัฒน์นะครับ ช่อง 85 นะครับ เสื้อปิกาจูคาถาเฟรนนะ เปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับ ทุกวันนะครับ กด point ทุกอย่างลด 15%ถูกกว่าซื้อเองแน่นอนนะครับ ให้ไปกดแม่ค้าได้เลย ขาย M รับกลาง ID รับกลางไอเทมด้วยนะจ๊ะ ร้านค้าเราแทบจะเป็นร้านสะดวกซื้อไปแล้วครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาคุยกับแม่ค้าได้สนใจอะไรเนาะ
อันนี้ทำตามไปด้วยกันเลยนะนี่ผมยอมสร้างตัวใหม่เลยนะ ฮะ นี่ยอมสร้างตัวใหม่เลยนะเอาทำไมกดขวาแล้ว skill ไม่เข้าอ่ะยอมสร้างตัวใหม่เพื่อมาทำ quest ลูกแก้วเลยนะหลายคนสงสัยว่าพี่มันทำยังไงวะโอเคเรามาดูไปด้วยกันครับว่า ทำยังไงเนาะ ไม่เป็นไรครับผมพร้อมจะช่วยผู้เล่นใหม่เสมอครับขอแค่ผู้เล่นใหม่กดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel แล้วก็ฝากแม่ค้านภัทรไปด้วยนะครับโอเคครับ บาบา15ตัว ลุยมีหมาไหมเนี่ย เอาหมาหมดแล้วด้วยนะครับหมาหมดแล้วด้วยนะครับห้ามตายหรือเปล่า โอเค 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 ได้ เอ้ย quest นะครับ โอเคนะครับ เขาจะ โอเคนะครับ โอเคครับ บึ้มนะครับ3นะครับ3ตัวแล้วนะครับโอเคได้คนช่วยทำเห็นไหม ได้คนช่วยทำได้คนช่วยทำนะโอเคโอเคโอเค บึ้มมาเลยพี่บึ้มมาเลยพี่บึ้มมาเลย บึ้มนะครับโอเคครับ เชื่อ นะครับกองไฟตาย โอเค8นะครับ8แล้ว8แล้วครับ8แล้วได้คนช่วยทำเห็นไหมดีจะตายครับ เซิร์ฟแรนเอเชียสังคมดีจะตายใครบอกสังคมเกรียนเยอะนะครับก็เยอะจริงแหละแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ฮึบบอลคุงไม่มีสังกัดด้วยนะ USG ขอบคุณมากๆเลยครับที่ช่วยตัวเด็กผมนะ บึ้มนะครับ ปึ้มนะครับ11นะครับ11ตัวแล้วนะครับ บึ้มไปดิครับ ครับ12ครับ3ตัวอีก3ตัวอีก3ตัวครับอีก3ตัว อันนี้ก็จะเป็น quest ลูกแก้วลูกที่5นะลูกแก้วลูกที่5ครับของคิว11ได้วันคุณช่วยนะครับขอบคุณมากเลยผมก็จะหาคนช่วยไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่ทำเองหรอกถามว่าพี่ทำไมเมื่อตัวหลักไม่ช่วยไม่เอาไม่เอาไม่เอา2ตัวพอดีเลยครับ อันนี้เขาจะมาฟาร์มของนะ อันนี้จะเป็น quest ลูกแก้ว47นะครับย้ำอีกครั้งว่าจะเป็น quest ลูกแก้ว47นะ บึ้มนะครับ เฮ้ยไม่เข้า โอเค ได้ ละ ได้มาก นะครับโอเคนะครับแล้วก็ไปรับ quest ส่งได้เลยนะครับมีอีกลูกหนึ่งนะครับVerify อย่าลืมมารับนะครับอย่าลืมมารับนะครับอันนี้ลูกแก้วลูกที่5นะ เดี๋ยวกูต้องซื้อยากินใช่ไหมเนี่ย ยาเอาสัก50พอ